แนะนำตัวเอง
ได้
character ของตัวเอง แนวที่เรารับบท
สวัสดีครับ กระผมเขมขอรับ ก็ กระผมเป็นคนที่เชื่อมั่นใน ตัวเอง กระผมเชื่อในความยุติธรรม กระผม ทะเยอทะยาน อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ต่อให้เป็นไพร่ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ก็มาดูกันนะครับว่า เข้าไปในแมนสรวงแล้วมันจะต้องมันจะต้องไปเจอกับอะไร อันนี้
นี่เปิดตัวได้ดีมากนะเนี่ย
จะเป็น feel นี้เลยใช่ไหม
อืม
ครับ
สร้างความกดดันให้คนต่อๆไปมากๆเลย
มากเลย
ถูกต้องครับ
มากๆเลย
ถูกต้อง
เฮ้ยไปพ่อสมาธิ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเอ่อฮัลโหลบาสบาส
ก็สมาธิกำลังก่อน
บาสขนาดนั้นเลยบาส
บาสบาส บาส
ไม่เป็นไรครับน้องเข้า character อยู่ครับ
บาสอยากเป็นคนต่อไปเปล่า
ได้ได้
อ่ะงั้นบาสต่อเลย
สวัสดีขอรับ ข้าชื่อว่านขอรับ ข้ามีไอ้เข็ม เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวของข้า ข้ามีความสุขทุกครั้ง ที่ข้าเห็นไอ้เข็มมันรำ ข้าพร้อมจะตามมันไปทุกที่ ที่มันไป ขอรับ ว้า
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนลุกอยู่เหมือนกันนะ
ไม่กล้าหายใจนะมันก็กลัวกลัวคนกลัวทำให้น้องหลุด character
เอาดีๆเลย
นะครับ
โห ฮงต่อเลยฮงต่อเลยมา
ครับของของชิวๆของมาชิวๆของเป็นสายชิล
มาเลย ฮงเป็นใครยังไงไหนลองแสดง
ได้ครับ
character นั้นสวมบทบาทฮงให้ดูหน่อยอ่า
ได้เลยครับ ข้า ในหง บุตรเจ้าสัวเฉิง ข้าจะประกาศให้ทุกคนที่นี้รู้ว่า ข้า จะปกครองแมนสวง ด้วยความสัตย์ ด้วยความรัก แค่นี้ครับ <laughs> พอมากกว่านี้คือจะไปกว่านี้ไกลจะ
โอ้ย
spoil แล้ว
เฮ้ยทุกคนเจ๋งมากเลยอ่ะ
อะไรจากเราชิวเราเริ่มไม่ชิวแล้วเนี่ย
อ่ะมาดูไมค์กันดีกว่ามาดูไมค์กันดี
นี่
นี่ไง
มาย
กว่า
คือที่พูดมาทั้งหมด
แอบกดดัน
ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือ
กดดัน
กดดัน
ไม่ไม่เลยกำลังใจเพียบเลยเห็นไหมคะมองออกไปรอบๆได้เลยด้านหลังด้านหลังมีอีกมากมายโอเคพร้อมไหมคะมา
โอ้โหนะ กระผมชื่อฉัตร กระผมมาในแมนสวงเพราะอยากให้ทุกคนมีความสุข อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับการรำ กับดนตรี กับความสวยงามในแมนสวง กระผมรักทุกคนนะครับ <laughs> ไปต่อไม่ถูกไปต่อไม่ถูก
พอมากกว่านี้ไม่ได้จริง
นี่นี่เขาคือ
อันนี้คือชวนไปดูหนังพรุ่งนี้แหละ
คือเขาเป็นตัวละครลับ
อ่า
ที่ที่อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงต้องตามไปดูแมนสรวงวันพรุ่งนี้
ครับ
อืม
ครับผม
อยากพูดมากกว่านี้แต่ว่ากลัวจะ
โอ้ยแต่ละคน
ภาพมัน spoil มากไปเดี๋ยวคนที่ไปตามไปดูมันจะไม่
เหรอ
ครับ
สนุก